สวัสดีครับ วันนี้ลุงนวลคนสวนจะพาไป ยำสวนพริกนะครับเนาะ สวนพริกที่ลุงนวลปลูกไว้พอแล้วครับ พอมาชมกันได้นะครับเนาะพริกโอ้พริกแดงนะครับดู พริกแดงงามขนาดพริกอินทรีย์นะครับนี่นะ นี่เป็นพริกอินทรีย์เนาะ ครับพอเราพริกแดงงามก็แดงพริกเขียวแล้วครับ โอ้งามขนาดพริกเขียวเลย โอ้อลังการมากดูพริก งามสวยงามมาก ดู พริกแดงพริกเขียว <laughs> ต้นนี้ก็งามดู อันนี้ปลูกมากับมือนะครับนี่เป็นพริกเขียวเนาะ อ๋อนี่พริก แดงขาวนะครับพริกอินทรีย์นะฮะ นี่ที่ใจไอ้ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับนี่นะ ดู พริกงามขนาดอลังการมาก โอ้โหพริกขาวงามบ่ ก็เราสุดยอดมากล้วยเตด ดู นี่มาแต่งนะครับมาแต่งฮัลโหลมาแต่งดู <laughs> โอ้พริกงามขนาดนะครับ โล พริก หลวงพริกแด ดูพริก งามขนาดพริกฮัลโหล โอ้นี่พริกขาวพริกแด ดู อันนี้ลุงนวลปลูกมากับมือนะครับเอาพอพริกดูโอ้โหพริกอินทรีย์นะครับนี่นะ พริกขาวพริกหลวงพริกแดง พริกอินทรีย์ ดูงามขนาด